วิทยาลัยพยาบาลศรีมหาสารคาม เป็นสถาบันการอุดมศึกษา ที่ผลิตพยาบาลสู่ชุมชน ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2526 ตั้งอยู่บ้านเลขที่ 50 ถนนผดุงวิถี ตำบลตลาด อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม เปิดสอนหลักสูตรพยาบาลศาสตร์บัณฑิต ที่มุ่งสู่ชุมชน โครงการส่งเสริมคนดีศรีมหาสารคาม เกิดขึ้นจากแนวคิดในการพัฒนานักศึกษา เพื่อตอบสนองต่อปณิธานของวิทยาลัย ที่ประกาศไว้ว่า ปัญญาเลิศ เทิดคุณธรรม นำคุณภาพ และตอบสนองต่อคุณลักษณะบัณฑิตที่พึงประสงค์ จากแนวคิดดังกล่าว ชมรมจริยธรรม จึงสานต่อแนวคิด โดยร่วมมือกับวิทยาลัย ในการพัฒนาคุณลักษณะด้านคุณธรรม จริยธรรมของนักศึกษา ให้เกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรม และสามารถเป็นแบบอย่างได้ นักศึกษาวิทยาลัยพยาบาล มีการปฏิบัติในสิ่งที่ดีงามมาอย่างต่อเนื่อง เป็นเอกลักษณ์และคงอยู่มาหลายรุ่น ได้แก่ การเข้าแถวเคารพธงชาติในตอนเช้าของวันจันทร์ถึงวันศุกร์ กล่าวคำปฏิญาณตนหน้าพระรูปสมเด็จย่า ร่วมกิจกรรมวันสำคัญทางศาสนา เช่น วันวิสาขบูชา มาฆบูชา อาสาฬหบูชา เข้าพรรษา ทำบุญตักบาตร เป็นต้น นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมสวดมนต์ นั่งสมาธิ ทุกวันพุธ วันอาทิตย์ และวันพระ ในกรณีนักศึกษามุสลิม มีการละหมาด สวดดูอา หลังกล่าวคำปฏิญาณตน กิจกรรมเสริมสร้างค่านิยมที่ดีงาม ด้านคุณธรรม จริยธรรม ได้แก่ การมีกริยามารยาทที่ดี สุภาพอ่อนโยน มีเอกลักษณ์ยิ้มไหว้ทักทายกัน ระหว่างพี่น้อง นักศึกษามีการดูแลตนเองในเรื่องการเซ็นเข้าออก ด้วยตนเอง ซึ่งเป็นพฤติกรรมด้านความซื่อสัตย์ การดูแลให้ปฏิบัติตามกฎระเบียบของวิทยาลัย เช่น การแต่งกาย การปฏิบัติตามกฎจราจร สวมหมวกกันน็อก ในการให้บริการพยาบาล นักศึกษามองเห็นว่า ต้องให้ด้วยใจ และมีความเอื้ออาทรต่อผู้รับบริการ ซึ่งมีหลักธรรมะของพรหมวิหารสี่ที่นักศึกษาพยาบาลได้ยึดถือ เพื่อนำไปใช้ในการให้บริการตามคำปฏิญาณคือ เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา จึงได้มีการทำกิจกรรมจิตอาสา เพื่อปลูกฝังจิตบริการที่ไม่หวังผลตอบแทน ในโอกาสต่างๆ และได้รับการสนับสนุนจากวิทยาลัยอย่างต่อเนื่อง เช่น มีกลุ่มอาสาทำความสะอาดศาสนสถาน กลุ่มจิตอาสาของนักศึกษาชั้นปีต่างๆ ที่ไปร่วมทำกิจกรรม เนื่องในวันเกิดรุ่น จิตอาสาให้ความรู้แก่ประชาชน ในกิจกรรมต่างๆ ภายนอกวิทยาลัย กลุ่มจิตอาสาในโอกาสต่างๆ เช่น จิตอาสาที่จังหวัดสุรินทร์ ในวันกตัญญู ที่วังแสง ที่สกลนคร เป็นต้น จากการดำเนินการในความหลากหลายนี้ ทำให้เราพบว่านักศึกษามีภาพลักษณ์ที่ดี และเป็นต้นแบบให้แก่คนรุ่นใหม่ ที่จะเข้ามาสู่สถาบันนี้ได้ เช่น เราได้ต้นแบบนักศึกษาที่ได้รับเกียรติบัตรเชิดชูเกียรติ การเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดี และมีความประพฤติที่เป็นแบบอย่างที่ดี ด้านคุณธรรม จริยธรรม และเป็นคุณสมบัติติดตัวที่จะเกิดประโยชน์ต่อตนเองในการดำเนินชีวิต และให้บริการพยาบาล แก่ผู้รับบริการทุกระดับ และนำไปสู่การเกิดอัตลักษณ์การบริการ ด้วยหัวใจความเป็นมนุษย์